สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดเพื่องนะครับในชุดรอบเช้านะครับ เป็นชุดรอบเหมานะครับนะในชุดเช้าเลยนะครับ ได้พระมาผมจัดให้นะครับหนึ่งถาดครับพี่นะครับเน้นๆเลยนะพี่นะนะครับเดี๋ยวลองรับชมดูที่พี่นะครับในรอบเช้าของเรานะพี่นะนะเพิ่งได้พระมานะครับ อาจจะเรทเวลานิดนึงนะครับเพราะว่าเพิ่งได้มาผมก็เลยเล่นให้เลยแล้วกันนะครับนะสนุกแน่นอนนะครับในชุดรอบเช้าของเราฝากพี่ๆกดถูกใจนะครับไว้เป็นกำลังให้ใจให้กันนะพี่นะนะครับคนละหนึ่งถูกใจนะครับไปกันเลยดีกว่าพี่นะครับในชุดเช้านะพี่นะนะครับทางช็อตเด็ดได้อะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวผมอยากให้พี่ๆได้รับชมไปพร้อมกันนะครับ มารายการแรกนะครับ สำหรับรายการแรกของช็อตเด็ดนะครับในชุดรอบเช้านะนี่ครับพี่นะครับอย่างเช่นองค์นี้เนี่ยนะครับอันนี้น่าจะเป็นเนื้อแบบเนื้อผงนะพี่นัทนะครับแล้วเป็นพิมพ์พระพุทธ อ้าวนะครับนะธรรมดาที่ไหนพี่พระพุทธมีพญานาคด้านข้างอยู่สองด้านนะครับเป็นเลี่ยมเปิดหน้าแบบคลาสสิกครับพี่ด้านหลังเขาเขียนไว้ว่าอะไรเนี่ยมหาประดับแน่นหนาวัดชิโนรสสมเด็จมหาวาดอะไรนะ นวาสุกิจนะครับอ่านะครับสมเด็จ มหาวาสุกิจคืออะไรก็ไม่รู้นะเนี่ยได้มาชุดรอบเช้าเลยพี่นี่ครับพี่จ๋านี่ด้านหลังเขาเขียนไว้เนี่ย นะครับนำพระมหาประดับแน่นหนาวัดชิโนรสเอาไปสามร้อยแล้วกันนะครับผมก็ไม่รู้จะขายยังไง <laughs> เออผมก็ไม่รู้จะขายไงสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนี่นี่นี่ได้มาเคียงคู่กันเลยนี่เลี่ยมโบราณมานะครับอยู่ในกรอบแบบนี้นะนะครับเจ้าของเขาเขียนว่าอะไรก็ไม่รู้ครับพี่นะวงเล็บสิงวงเล็บอะไรอาจารย์ อะไรมุ่งสิ่ง อะไรก็ไม่รู้พี่มันอยู่ในเลี่ยมโบราณแบบเนี้ย นะครับผมก็อย่างว่าแหละพี่นับได้มาแบบเดิมๆเลยพี่พระมันไม่ได้แกะออกจากกรอบนะคือของเขาอยู่อย่างนี้เลยนะครับเผื่อใครแบบเฮ้ยครับคล้ายครับคานะครับอาจจะรู้ที่รู้ทางนะครับก็น่าจัดนะ เนี่ย พระเก่าจริงนะครับผมได้มาชุดรอบเช้าอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นรอยลั่นหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นรอยแบบเหมือนจะเป็นรอยลั่นเนาะแต่มันอยู่ในกรอบเก่าพี่ไม่ต้องห่วงนะครับมาแบบนี้เลยนะครับเอาสามร้อยเนี่ยเขาเขียนว่า อะไรก็ไม่รู้เกาะลูกอ่าอาจจะเป็นนามสกุลป่ะเกาะ อะไรลูกกูลอะไรเนี่ยวงเล็บริงอาจารย์ อาจารย์มอบให้เปล่าหรืออาจารย์มอบสิ่งอะไรนะ คือเอาไปสามร้อย ใครอยากไปนั่งอ่านหรืออะไรนะครับจัดได้นะนะครับใครอยากจะไปนั่งดูค้นคว้านะครับไม่เหมาะเหลือเกินนะครับเออเหมาะเหลือเกินเลยล่ะนะครับนี่เล่นผมตอนรอบเช้านี่งงเลยพี่นะครับอันนี้เป็นพ่อกวยนะครับพ่อกวยได้มาสององค์นะครับเป็นพระ ศิวลีกับ ขุนแผนขี่หงพาย พ่อกวยพี่เนื้อแบบ เนื้อผงน้ำมันแบบย่นแล้วอ่ะ ถ้าคุณตามหลักความเป็นจริงก็คือว่านะครับองค์ละสามร้อยยังไม่น่าเกลียดเลยนะครับผมให้เนี่ยสององค์เนี่ยไปสามร้อย นะครับผมให้เลยนะพี่นะนะครับสององค์นี้นะเอาไปสามร้อยบาทนะครับเป็นพระศิวลี นะครับพี่จ๋าเป็นพระศิวลีกับขุนแผนขี่หงพาย หลังยัน เห็นไหมหลังยันนะ เอา เอาไปคู่นะ นะครับคู่นี้นะ สามร้อย นะครับอ่าคู่นี้พี่นะสามร้อยบาทนะครับผมให้ไปสององค์เลยนะครับง่ายๆนะครับอ่าสั้นๆง่ายๆด้านล่างมีแล้วไหมนะครับนะเห็นเล่นแต่ด้านบนอันนี้เป็นพ่อเนียม โอ้โหนี่ปึ๊กเลยพี่นะครับอ่านี่ปึ๊กเลยพี่นะพ่อเนียมนะพี่ยาพ่อเนียมวัดน้อยสุสุพรรณบุรีพี่งบน้ำอ้อยโอ้โหดูเนื้อดิ อันนี้เก็บเก่าจริงพี่นะเก็บเก่าเลยได้มาชุดเดิมๆเลยพี่ในรอบเช้านะเนี่ยเอาไปสามร้อยพ่อเนียมนะครับว่ากันง่ายๆสไตล์เราเลยพี่นี่พ่อเนียมนะครับงบน้ำอ้อยนะครับนี่ถึงยุคแน่นอนนะครับเอาสามร้อยนะครับได้มายังไงผมก็จัดให้อย่างนั้นเลยพี่นะครับโอ้โหพายคู่นะครับพายคู่นี่พลาดไม่ได้นะสำหรับขุนแผนพิมพ์พายคู่ครับพี่ เคยเจอไหมนี่ขุนแผนพิมพ์พายคู่นะครับอันนี้บ้านกลางนะครับที่อื่นที่ใดไม่มีแน่นอนนะครับสำหรับองค์นี้นะบ้านกลางแน่นอนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่โอ้โหแล้วได้สวยพี่ได้สวยได้ได้ความเก่าด้วยได้ความสวยด้วยนะครับได้ความคลาสสิกครับพี่เลี่ยมเดิมเลี่ยมแบบโบราณโบราณนะครับมาแบบนี้เลยพี่ สวยนะ นะพี่พี่จ๋าสวยนะ เอา เอาสามร้อยบ้านกลางพายคู่นะครับเอาสามร้อยบาทนะครับนี่พี่ลองดูหน้าพระชุดรอบเช้าของเรานะครับได้ดูเด็ดเผ็ดมันอันนี้จริงๆก็เป็นของ เป็นพิมพ์พระปิตานะครับแต่ถ้าเป็นพระปิตาแบบนี้ผมคล้ายๆเหมือนของพ่อเจ๊กไหมพ่อเจ๊กวัดเขาแดงอ่ะอ่านะครับนะพ่อเจ๊กเขาแดงไหมพี่โอ้โหเรื่องวินเทจอย่างเก่าเลยหลังมียันด้วยนะ เก่าจริงครับพี่เนื้อโลหะอย่างเก่านะครับเป็นพ่อเจ๊กนะนะพ่อเจ๊กเขาแดงไหมพี่ เอานะครับจะเป็นพ่อเจ๊กหรือพ่ออะไรนะครับหน้าแขวนหน้าใช้แบบนี้ ไม่น่าพลาดโดยเด็ดขาด เอา เอาสามร้อยนะครับปิดตาใบพายนะครับอ่าปิดตาใบพาย สามร้อยบาทนะครับปิดตาใบพายแล้วก็อันนี้จริงๆอ่ะเป็นพิมพ์ของพระขุนพรหมนะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับพี่แล้วดูเนื้อนะ พี่ดูเนื้อดูความเก่าของในชุดนี้นะเนี่ย คราบเหมือนแบบเขาเรียกอะไรเหมือนเหมือนเป็นฟองน้ำไหมที่มันติดกับองค์พระอยู่พี่มันเป็นพระที่แบบว่าเขาเก็บแบบเดิมๆอันนี้ผมเปิดตลับออกมานะเห็นไหมฟองน้ำพี่เคยเห็นฟองน้ำที่อยู่ในตลับสแตนเลสไหมเนี่ย ฟองน้ำยังติดอยู่เลยพี่นะครับพี่จ๋าฟองน้ำยังติดอยู่เลยพี่นะครับผมจะไปนั่งโกหกยังไงอะ เอาไปเอาไปสามร้อยสิบบาทนะครับพี่พี่จ๋าสามหนึ่งศูนย์นะครับ เนี่ยสามร้อยสิบบาทคือเนี่ยความเก่าพี่ดูแล้วกันเนี่ยยังติดอยู่เลยผมไม่ได้มานั่งโกหกหรอกพี่นะครับพี่ดูเนี่ยฟองน้ำพี่เห็นไหมฟองน้ำน้ำตาลน้ำตาลอ่ะเป็นฟองน้ำอย่างเงี้ยนะที่พื้นเนี่ยเขาใส่กับสมเด็จไว้ไง ติดมาอยู่กับสมเด็จอ่ะ ความเก่าพี่ดูแล้วกันนะครับของเราเก่าจริงนะครับไม่อิงนิยายนะครับเอาไปสามร้อยสิบบาท นะครับนี่ชุดรอบเช้า มันต้องให้ได้เร้าใจอย่างนี้สิพี่เนี่ยมันต้องให้ได้เร้าใจอย่างนี้สิพี่นะครับองค์นี้นะครับสำหรับเหรียญนะพี่นะนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญอะไรนะเหรียญรัชกาลที่เก้าเป็นเหรียญแบบปีสองพันห้าร้อยไหมเนี่ยปีสองพันห้าร้อยเป็นเหรียญสตางค์นะแต่แต่เป็นของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคพี่เขาต่อโค้ดระฆังชัดเจนนะนี่ระฆังลึกปึ๊กเลยไหมดูรอยตอกไม่ใช่ตอกตื้นๆเบอร์เบอร์นะครับ สามร้อยนี่เหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับเหรียญพร้อมแขวนพร้อมใช้นะพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับเหรียญ นะครับปีสองพันห้าร้อยด้วยนะครับแบ่งปันกันนะครับพี่พี่จ๋าแบ่งปันกันครับพี่นะครับเตารีดหลวงปู่ทวดติพี่นะครับเจอแบบนี้ไม่จัดยังไงละเนื้อเหลืองครับพี่ ใช่ไหมเนื้อเหลืองแบบนี้เจอแบบนี้ไม่จัดได้ยังไงจ๊ะพี่จ๋านะครับสำหรับเตารีดหลวงปู่ทวดครับพี่โอ้ดูกระแสโลหะแล้วกันดูคราบเบ้าดูรอยหล่อนะครับสำหรับโซนเนื้อเหลืองนะพี่ดูคราบเบ้าดูร่องรอยในการหล่อที่เป็นธรรมชาติ อันนี้อยู่ในกรอบเก่ามาเลยพี่นะครับแกะก็ไม่อยากแกะนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยพระมันยังไงนู่นนี่นั่นหรือเปล่านะครับมาเดิมจริงนี่ เนื้อเหลืองหล่อวัดครับพี่อันนี้หายากนะครับพระอยู่ในฟอร์มที่สวยเลยนี่สวยวิดวาสวยขาดใจพี่อ่าสวยวิดวาสแบบสวยขาดใจเลยนะเอาสามร้อย นะครับหลวงปู่ทวดครับพี่นะครับสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้เป็นขุนแผนเคลือบ วัดใหญ่ชัยมงคล นะครับพี่จ๋านี่ครับพี่ขุนแผนเคลือบวัดใหญ่ชัยมงคลนี่จ้ะพี่จ๋าโอ้โหสวยจริงนะครับสวยจริงไม่ต้องอิงนิยายนะครับพี่ดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมพี่ดูโซนเนื้อเนี่ย เป็นไงดูเนื้อได้นะครับสำหรับเนื้อแบบนี้นะ นะครับเป็นไงเป็นเนื้อผงครับพี่นะครับไม่ใช่เนื้อแบบธรรมดาทั่วไปนะครับ นี่เนื้อสวยมากนะครับพระเก็บสวยล่ะขุนแผนเคลือบครับพี่ นะครับเอาสามร้อยนี่เก็บสวยไม่ไม่บิ่นไม่แหว่งเลยพี่แล้วเนื้อหาเป็นไงชัดเจนด้านหลังนี่ชัดเจนเลยพี่อาจจะเป็นหลวงพ่ออั้นวัดพยานหรือเปล่านะครับแต่พระดูง่ายๆพี่เก็บสวยเลยล่ะเอาสามร้อย วัดใหญ่ชัยมงคลในชุดเช้านี้นะดูดิแต่ละองค์นะครับแล้วไปได้นี่มา พระรอด นะครับเขาเรียกว่าเขียวเหนียวซับเลยพี่ดูเนื้อเนี่ยแล้วมีแล้วมีร่องรอยการลงรักปิดทองไว้ด้วยนะ เห็นไหมมีร่องรอยคราบรักคราบทองบางๆคราบฝุ่นยังเกาะอยู่เลยพี่นะครับพระจะไม่เก่ายังไงอะคราบฝุ่นยังติดอยู่เลยจ้ะพี่จ๋านะครับ เอาอีกสามร้อยพระรอด ผมบอกแล้วใครไวใครได้ชุดเช้านะครับเป็นชุดที่แบบได้มาผมก็ลงให้เลยอ่ะเอาสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทเราก็สมเด็จอีกหนึ่งองค์ครับพี่นะครับแหมองค์นี้ก็สวยจริงพี่นะครับอันนี้เขาเรียกว่านะครับพิมพ์เส้นได้บางขุนพรหมนะครับแม่บางขุนพรหมขย่มใจนะครับโอ้โหสุดจริงๆครับพี่ในชุดรอบเช้าของเรานะครับดูเนื้อดินะครับพี่จ๋าดูเนื้อหามวลสารดิพี่นะครับชุดรอบเช้าเขย่าใจของเรานะครับเป็นไงนะครับดูเนื้อนะครับอร่อยอ่าอร่อยแน่นอนสำหรับบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้องค์นี้ ไวใครไวใครได้นะครับปิดก่อนได้ก่อนปิดก่อนได้เปรียบนะครับผมไปเลยแล้วกันพี่สามร้อยบาทนะครับพิมพ์เส้นได้นะเส้นได้อีกสามร้อยนะครับนี่ผมรัวให้เลยพี่นะว่าผมรัวให้เลยนะนะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็น เอออันนี้ผมผมดูจากเนื้อหาโลหะนะพี่นะความเก่านะผมชื่นชอบความแห้งของจอบหลวงพ่อไปองค์นี้นะนะครับทางเราชื่นชอบพี่นะไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณความเก่าวันนะนะพี่นะผมนะโอ้โหดูดิ เนี่ยรอยหล่อโบราณแบบธรรมชาติอ่ะนะครับเออเป็นร่องรอยการหล่อโบราณแบบธรรมชาตินะครับ แล้วองค์นี้พี่นะพี่ลองสังเกตจากข้างๆเหมือนจะเป็นรอยขีดๆอะไรขีดๆเนี่ยด้านข้างตรงแอ่งๆเหมือนจะเป็นรอยจานหรือเปล่า มันเหมือนมีรอยขีดๆแผ่วๆพี่เห็นไหม เห็นไหมเหมือนไม่เป็นรอยขีดๆแบบแผ่วๆอ่ะนะครับแล้วเนื้อองค์นี้สวยมากนะครับรอยหล่อโบราณชัดเจนมาก เนี่ยร่องรอยการหล่อโบราณชัดเจนมากเนี่ยเห็นไหมดูเด่นเหมือนรอยจานแล้วรอยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพี่นะครับเอางี้กัน เอาไปสี่ร้อย สี่ร้อยบาทนะครับอันนี้สี่ร้อยผมเขียนราคาไว้ให้นะครับแล้วก็ประมาณนี้แหละพี่นะครับราคาแบ่งปันนะครับจบราคาเดียวนะครับผมนะครับใครไวใครได้นะพี่นะนะครับอ่าใครไวใครได้นะเนี่ยอันนี้สี่เขียนสี่ไว้ให้นะครับ คือตามนั้นนะครับอ่าคือตามนั้นนะครับใครไวใครได้ครับพี่นะครับเต่าหลวงพ่อเงินบางคลานครับพี่นะครับเต่านี่เป็นเต่าจิ๋วนะครับเพราะเงินเหลืองอมเขียวเขียวอมเหลือง นะครับนะแล้วก็สวยจริงๆผิวพรรณเขาแบบธรรมชาติ เนี่ยเห็นไหมผิวพรรณเขาแบบธรรมชาติ เหลืองอมเขียวเลยพี่ เอา เอาไปสามร้อยนะครับหลวงพ่อเงินนะพี่นะเต่าเต่าสามร้อยบาทนะครับเต่าสามร้อยนะต่อเนื่องเลยพี่นะครับวัดพลับมวลสารเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเป็นก้อนก้อนก้อนเลยพี่แม้วัดพลับนะ เนี่ยพี่นับเนื้อสวยมาก นะครับพี่จ๋าเนื้อสวยมากเอาเอาสามร้อยวัดพลับนะครับอยู่ในเลี่ยมเดิมนะ เอาไปสามร้อยนะครับวัดพลับแล้วก็อุปคุต พี่ดูเนื้ออุปคุตเนี่ยนะครับออกโซนแบบเป็นเนื้อคล้ายๆเนื้อแร่เนาะอุปคุตกับพี่นะครับได้ผูปั้นเป็นปั้นนะครับปั้นเป็นปั้นพิมพ์เป็นพิมพ์ทรงเป็นทรงเลยเนื้อสวยมากอุปคุตกับพี่ นะครับอุปคุตเอาไปสามร้อยไม่ต้องรุนแรงนะครับราคาแบ่งปันกันไปนะครับสามร้อยบาทนะครับสำหรับอุปคุตนะ คือเนื้อนี้ไม่ต้องไปหาพี่ส่วนมากเจอเนื้อทองเหลืองนะครับพี่ส่วนมากนะที่เราเจอนะเนื้อทองเหลืองไอเนื้อแบบนี้ไม่ต้องไปหาพี่ไม่มีนะครับนะผมก็เพิ่งได้มาเนี่ยเอาไปสามร้อยนะครับได้มาชุดรอบเช้าก็แบ่งให้เลยนะครับเช้าเขย่าใจของเรานะครับอ่ารอบเช้าเขย่าใจของเรานะครับองค์นี้ แม่องค์นี้แช่น้ำมนต์เนี่ยพี่สวยเดิมและธรรมชาติเป็นร่องรอยคราบที่อ่าต้องใช้ว่าแช่น้ำมนต์เนี่ยพี่นะครับหนึ่งในสิบสามพิมพ์หลักนะครับหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพี อันนี้เป็นปู่โตนะพี่นะ หนึ่งในสิบสามพิมพ์หลักนะครับคราบร่องรอยแช่น้ำมนต์ยังเดิมอยู่เลยอ่ะนะครับพี่พี่อ่ะคราบร่องรอยการแช่น้ำมนต์ยังเดิมอยู่เลยพี่เอาสี่ร้อยนะครับขอราคาแตกต่างนิดนึงนะครับในชุดรอบเช้านะพี่แช่น้ำมนต์เดิมๆนะเนี่ยพี่ดูคราบดินี่คราบแช่น้ำมนต์นะครับนี่ดูเนื้อได้เลยเห็นไหมเป็นรอยจุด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 เนี่ย เอาไปสี่ร้อยไม่คุ้มไม่รู้ไปที่พี่นะในชุดรอบเช้าอ่ะสี่ร้อยบาทนะครับผมเขียนราคาติดไว้ตลอดนะ ราคาแตกต่างกันอย่างละร้อยเองพี่นะครับไม่ได้ว่าโอ้โหพี่สูงนะพี่นะราคาเบาๆในชุดรอบเช้านะครับแล้วก็องค์นี้ อันนี้ปลุหนังอยากให้พี่ๆได้ไว้ใช้เลยพี่แบบดูง่ายๆนะพระบางเชียบเลยนะครับนะจับมากนี่แอนเลยพี่ต้องไปใส่เอ่อต้องไปเลี่ยมใส่นะพี่ดูความบางเขาเนี่ย นะครับพระเหรียญนี่แบบอายอะนะครับเจอความบางองค์นี้พี่ดูเนี่ยบางจริง หนาไม่เอาแล้วพี่นะพระพวกนี้ต้องบาง นะครับเออพระปลูกหนังนี่ส่วนมากจะบางส่วนมากเขาใส่ไม้พี่เห็นไหมเขาจะเลาะใส่ไม้บ้างใส่อ่าเลี่ยมพลาสติกปิดหลังไว้บ้างนะครับเพราะว่าพระบางดูเนื้อได้เลยเนี่ย ผมได้มาผมเลยจัดให้ครับพี่นะในชุดรอบเช้านะเอาห้าร้อยบาท ปลุหนังครับพี่นะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับเนื้อหาดูง่ายนะครับแต่แค่ว่าบางทีเขาหล่อไม่เต็มพี่เห็นไหมเขาหล่ออาจจะแบบว่าไม่เต็มบ้างนะครับก็เป็นไปได้ครับพี่นะร่องรอยการหล่อที่เป็นธรรมชาติแบบเนี้ย มีเต็มแล้วไม่เต็มนะครับเป็นธรรมดาขอห้าร้อยบาทนะครับถือว่าแบ่งปันพุทธคุณกันแล้วกันพี่นะครับโหเน้นดูง่ายนะครับอันนี้ดูง่ายเลยบางเชียบปลุหนังครับพี่นะครับสายเหนียวนะครับอ่าสายเหนียวรู้ดีนะครับขอห้าร้อยบาทนะครับเดี๋ยวใส่นี่ไว้นี่ใส่ซองเขียนราคาไว้เลยนะครับปลุหนังราคานี้ไปหาที่ไหนแล้วพี่ไม่มีแน่นอนนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อศรีสวรรค์นะครับพี่พี่จ๋าเหรียญหล่อ นะครับหลวงพ่อศรีสวรรค์ครับพี่ เอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับพ่อศรีสวรรค์นะสามร้อยนะครับปิดตา อันนี้เป็นเมฆพัดครับพี่นะครับพระปิดตาเมฆพัดนะครับเป็นพิมพ์ปั้นนะนะพี่พี่จ๋าเป็นพิมพ์ปั้นนะครับเมฆพัดโอ้ยพี่ เป็นไงแห้งแก๊กเลยดิโอ้แห้งแก๊กเลยดิพิมพ์ปั้นนะครับเมฆพัดและยันด้านหลังพี่เห็นไหมคือความแห้งของเมฆพัดนะพี่พี่สามารถเออเขาเรียกพี่พี่สามารถคาดการได้ว่ามันเก่าจริงหรือเปล่าอ่ะนะครับนะดูการปั้นยันคือผมดูเป็นหลวงพ่อทานะ นะครับผมดูเป็นพ่อทาวัดพเนียงแตกครับพี่เอา เอาสามร้อยนะพ่อทานะครับปิดตานะครับเมฆพัดนะแล้วก็พ่อเงิน องค์นี้เป็นพ่อเงินผมดูแล้วเป็นเนื้อผงชุบรักนะครับ นี่ครับพี่นะหลวงพ่อเงินนะพี่นะผมดูเป็นเนื้อผงชุบรักแล้วพี่ดูความเก่ารอยย่นเนื้อหามวลสารนะครับอ่าความเก่ารอยย่นเนื้อหามวลสาร เป็นผงชุบรัก ไม่มีทางเจอทั่วไปครับพี่นะไม่มีทางเจอครับพี่นะทั่วๆไปนะเอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับผงชุบรักนะครับหลวงพ่อเงินนะครับต่อเนื่องด้วยองค์นี้เลยพี่นะเรียมเปิดหน้ามานะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมความเก่าแบบเร้าใจ เนี่ยพี่พี่อ่าความเก่าแบบเร้าใจเลยพี่นะครับนะเส้นสายลายจีวรนะครับนะคมกิ๊บนะครับพี่จ๋าคมกิ๊บเลยแล้วเลี่ยมเปิดหน้าแบบเดิมๆเลยนะ เห็นไหมเลี่ยมเปิดหน้าแบบเดิมๆเลยพี่ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม เอาเอาสามร้อย นะครับสามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะแล้วก็ปากน้ำ โหพี่ดูการการลงเคลือบแรกเลยนะครับปากน้ำครับพี่พระผงของขวัญปากน้ำ เนี่ยดูเนื้อดิ ปากน้ำเนื้อสวยมาก สามร้อยบาทนะครับพระผงของขวัญปากน้ำเลยพี่นะนะครับแล้วก็ได้พระมาหนึ่งถุงว่าพี่ไม่เทเล่นเลยไม่รู้มีพระอะไรบ้างมีเนี่ยเห็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมแล้วมีหลวงปู่ทวด มีหลายอ่ะพี่เนี่ยมีอาจารย์หลวงปู่มั่น พระปิตานะครับนะเดี๋ยวผมนับให้เลยพี่มีกี่เหรียญเดี๋ยวผมอันนี้ถือว่าใครที่ติดตามผมในรอบเช้านะ อันนี้เหมือนมาแบ่งให้นะครับเหมือนมาแบ่งให้เลยพี่ผงน้ำมันพ่อกลวยเนี่ยนะครับซุ้มกอเนี่ยหลวงพ่อน้อยเนี่ยนะครับอ่าเป็นสมเด็จครับพี่พ่อน้อยไหมพระมันพระอยู่เลี่ยมเดิมเลยนะครับว่าจะเทเล่นไม่ต้องเล่นแล้วให้ทั้งถุงดีกว่า นะครับอ่าให้ทั้งถุงดีกว่าเดี๋ยวผมจะนับให้ดูเนี่ย นะครับมีกี่องค์นะพี่นะนะครับเนี่ยเหรียญเลี่ยมทั้งนั้นเลยนะครับ หนึ่งอันนี้อะไรนะเนื้อดินเนี่ยเนื้อดินของกำแพงเพชรเนี่ยสอง ผงน้ำมันสาม หลวงปู่มั่นสี่อันนี้เหรียญหลวงพ่อเลยนะ เนี่ยหลวงปู่ทิมมะห้าอันนี้หลวงพ่ออะไรซุ้มกอหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นี่สิบสอง สิบสามสิบสี่ นี่ดูดิสิบห้าพระดีๆกันเลยพี่นะสิบหกองค์ครับพี่นะครับพี่พี่จ๋าทั้งหมดสิบหกองค์นะครับสิบหกองค์นะพี่นะนะครับขอเจ็ดร้อยบาทนะครับเผื่อท่านใดอยากได้ไว้นั่งส่องเพลินๆพี่พาบ้านนะครับยกชุดมาเลยเนี่ยยังไม่ได้แยกเล่นเลยพี่ นะครับสิบหกองค์นะครับพระดีๆนะพี่นะไม่ใช่พระย่อยนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับสิบหกองค์นะครับเดี๋ยวผมเขียนไว้เลยใครไวใครได้นะครับถือว่าเอ่อเขาเรียกอะไรตอบแทนนะพี่นะครับให้พี่ๆสมาชิกกันบ้างนะเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับยกถุงเลยนะครับยกถุงเหมากันนะครับในชุดนี้ไปกันต่อครับพี่นะครับกับ อันนี้น่าจะเป็นลูกอมนะครับเม็ดเมฆสิทธิ์นะออกเขียวครับพี่นะครับพี่พี่จ๋าออกเขียวเลยเนี่ยดูดินะครับออกเขียวประกายม่วง นะครับพี่พี่ออกเขียวประกายม่วงครับพี่สวยมากนะครับเป็นลูกอมเมฆสิทธิ์นะ แบ่งปันนะสามร้อยใครไวใครได้ นะสามร้อยบาทใครไวใครได้นะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะหลวงพ่อเดิมโอ้โหนี่เก่าจริงพี่เก่าจนครึ่งคาบสาดูเลยหลวงพ่อเดิมเนี่ย พี่ๆน่าจะพอมองหน้าหลวงพ่อออกนะครับว่าความเก่าของเขานะครับว่าความเก่าของเขาพี่นะครับความเป็นธรรมชาตินะครับสำหรับหลวงพ่อเดิมนะ ความเก่าของเขาความเป็นธรรมชาติ นี่นะครับพี่ดูดิ โอ้ยแห้งจริงพี่อันนี้อันนี้ขอห้าร้อยบาทนะครับหลวงพ่อเดิมอันนี้เขาเรียกว่าพระมันไม่ได้แกล้งเก่าพระเขาเก่าพระเขาแขวนพระเขาใช้งานจริงครับพี่ใช้แบบชีวิตประจำวันเลยดูเนื้อเดี๋ยว นี่ครับพี่นับเนื้อแปดสองนะครับ สุดจริงนะครับสุดจริงครับพี่เอาไปห้าร้อยบาทเดี๋ยวผมเขียนใส่ซองไว้ให้นะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทไปกันต่อครับพี่นะครับองค์ต่อไปนะครับนี่สมเด็จอันนี้เป็นบางขุนพรหมนะครับอันนี้คาบกรุจะหนาหน่อย นะครับพี่จ๋านี่ดูเนี่ยคาบกรุจะหนาหน่อยนะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูดูคาบกรุดูความเอ่อความเก่าความแห้งนะครับวัดระฆังเช้านี้ไม่มีเลยมั้งเนี่ยนะครับพี่จ๋าเออวัดระฆังเช้านี้ไม่มีเลยมั้งเนี่ยนะครับเนื้อสวย เห็นไหมเนื้อสวยคาบกรุเดิมๆหูแกร่งพี่แกร่งมาก เห็นไหมเนื้อสวยคาบกรุเดิมๆองค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบ สามห้าศูนย์นะครับสำหรับบางขุนพรหมนะพิมพ์ใหญ่นะ เอาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับเผื่อท่านใดแบบเฮ้ยกำลังมองหาแบบความเก่าแบบเก่าจริงนะครับได้มาชุดรอบเช้าผมเล่นให้เลยนะเอาแบ่งให้ไปเลยพี่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับตะกรุดที่ไหนก็ไม่รู้พี่นะครับเขาลงทองไว้ด้วยอ่ะ นะครับเออเขาลงทองแล้วเหลือหัวเหลือเหลือหัวเป็นเนื้อทองแดงนะทองแดงเก่าเป็นคล้ายๆทองแดงเถื่อนอ่ะ เนี่ยเก่าปึ๊กเลยพี่นะครับเขาลงทองไว้เหมือนเป็นด้ายสายสิญจน์หรือเปล่า เนี่ยแล้วมันทองแห้งลงไปในตะกรุดแล้วอ่ะ คือตะกรุดบางอย่างนะพี่นะนะเราได้มาต้องอาศัยพี่ๆสมาชิกนะครับในการเอ่อในการค้นคว้าหาที่นะครับอ่าในการค้นคว้าหาที่ครับพี่สำหรับตะกรุดนะ เหมือนเขาปิดทองไว้หรือเปล่า เป็นตะกรุดที่ไหนเอางี้ดีกว่าผมเอาไม่แพงหรอกเอาสามร้อยใครอยากรู้นะพี่นะครับหรือแบบว่าอยากได้ศึกษาประมาณกี่นิ้วใช่ไหม ประมาณ สี่นิ้วครึ่งได้ไหม เกือบห้านิ้วอ่ะดูดิเนี่ยผมวางทาบไปเนี่ยตกปลายตะกรุดนะ ประมาณสี่จุด สี่จุดห้า ไม่ถึงห้านิ้วอ่ะนะครับเออเป็นประมาณสี่นิ้วครึ่งอะไรเงี้ยนะ เอาสามร้อยไม่ต้องเป็นไม่ต้องราคารุนแรงหรอกพี่นะครับราคาเหมือนแบ่งกันนะนะครับแบ่งกันไปศึกษานะครับเอาสามร้อยบาทนะครับพร้อมส่งอีกต่างหากนะครับแล้วก็เหรียญ เหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อโสธรอันนี้เก่าจริงพี่ดูเนื้อดูความแห้งด้านในนะครับพี่ๆลองดูเนื้อดูความแห้งด้านในของหลวงพ่อโสธรนะ สองสี่หกศูนย์นะครับตัวหนังสือด้านหลังแม่งเป็นแท่งเลยพี่ เหรียญแบบนี้ไม่ค่อยได้เจอหรอกนะครับและเจอก็ไม่ได้ในราคาที่ผมได้แน่นอนนะครับเพราะว่าดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงเหรียญยังสวยอยู่นะพี่นะนะครับดูเขาเลี่ยมเก็บเดี๋ยวเหรียญยังสวยอยู่เลยนะครับหลวงพ่อโสธรสองสี่หกศูนย์ ดูหน้าตาหลวงพ่อก็ได้เนี่ยคมกิ๊บนะครับเขาเรียกว่าคมแบบมีมนต์เสน่ห์แห่งความเก่าอ่ะนะครับว่าคมยังไงให้มีมนต์เสน่ห์แห่งความเก่านะครับเอาไปเอาไปห้าร้อยบาทนะครับหลวงพ่อโสธรนะพี่เหรียญเสมาอยู่ในเลี่ยมเดิมนะครับอ่าอยู่ในเลี่ยมเดิมเดี๋ยวใส่นี่ไว้ นะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับเนี่ยใส่ซองแล้วเขียนราคาไว้เลยนะครับจะได้เนาะไม่ผิดพลาดราคานะครับนี่ใส่ไว้แล้วเขียนให้ดูเลยนะครับ แล้วก็นี่ผมมีชุดเหรียญอีกหนึ่งชุดนะครับพี่ๆท่านใดแบบอยากได้ชุดเหรียญเอาละนะครับดูที่มีกี่เหรียญนะครับเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ ได้มาเยอะพี่นะพอได้มาผมมาแบ่งให้เลยผมไม่ได้แยกเล่นดูดิ นี่ก็เหมือนกันเห็นไหมเนี่ยเหรียญนะครับเขาซีนเก็บไว้เนี่ยหลวงพ่อทบนะครับอ่ามีหลวงพ่อทบหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อถุงเงินเนี่ยหลวงพ่ออะไรหูเยอะแยะมากมายเลยพี่เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเหรียญหลวงปู่โต๊ะเนี่ย นะครับปีหลายเหรียญนะครับนี่ครบรอบอะไรเนี่ยหลวงพ่อแพรหรือหลวงพ่ออะไรเนี่ยหลวงพ่อแพรพี่กุลทองเนี่ยดูดิเหรียญบ้านจริงๆเนี่ยดูดิดูหน้าดูหน้าเหรียญพี่ก็น่าจะพอมองออกนี่ห้าเหรียญแล้วนะ ห้าแล้วเนี่ยอันนี้หกนะครับหลวงพ่ออะไรเนี่ยอันนี้เจ็ดเนี่ยจตุคามนะเจ็ด นี่แปดพี่นะพระปิตาเนื้อตะกั่ว เก้านะครับเนี่ยอาจารย์พรองเนี่ยสิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเหรียญ นะครับพี่จ๋าชุดเหรียญสิบห้าเหรียญ เจ็ดร้อยบาทนะครับโอ้โหวันนี้ท่วมท้นจริงๆนะครับสำหรับพระชุดเหมาในรอบเช้านะครับเอามาร่วมสนุกกันเฉยๆนะครับนะสนุกกันดีพี่นะครับเหมือนแบบว่ามานั่งส่องกันเพลินๆนะครับ นะครับที่ดูเขาซีนไว้หมดเลยนะครับผมมาแบ่งให้ด้วยนะเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับสิบห้าเหรียญนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับสนุกแน่นอนนะครับในชุดรอบเช้าเรานะครับนะเขาเรียกว่าชุดทำกินนะครับแบ่งให้พี่สมาชิกกันไปบ้างนะครับนะสนุกแน่นอนนะครับใครที่ติดตามเรานะครับแล้วก็องค์นี้ องค์นี้เหมือนพระลงกุนะถ้าจากมุมมองผมเป็นพิมพ์วัดเกตที่พี่อาจจะเป็นวัดกลางคลองข่อยหรือเปล่านะครับเป็นพระเหมือนจะเป็นพระที่แบบว่าแผ่นปะติดกันอยู่อะ เนี่ยแล้วดูเนื้อเนื้อมันจะเป็นละอองเม็ดทรายเล็กๆๆๆยิบทั่วทั้งองค์พระเลยพี่ดูดิ เห็นไหมเป็นพิมพ์วัดเกตนะ โอ้โหแล้วเนื้อเขาเนื้อชัดเจนจริงพี่ ด้านหลังเหมือนเป็นรอยเหมือนรอยทาบไว้พี่เห็นไหม เห็นไหมพี่ดูโซนเนื้อด้านหลังเนี่ย พระได้สวย นะเออพระได้เขาเรียกได้สวยได้ความงดงามนะ เอาไปสามร้อยพี่นะครับบอกผมแล้วกันพี่วัดเกตวัดกลางคลองข่อยอะไรนะเอาสามร้อยพอนะครับพระดูง่ายๆพี่ไม่ใช่พระคือเขาเรียกไม่ได้พระแบบมาแกล้งเก่านะครับอันนี้ของเขาธรรมชาติพี่ก็ดูดินะ พระเขาธรรมชาติจริงๆนะครับได้มาก็ให้เลยนะครับเอาสามร้อย รายการสุดท้ายและท้ายสุดกับพี่นะครับอีกหนึ่งรายการนะครับพี่จ๋าอีกหนึ่งองค์กับพี่นะครับเป็นท่ากระดานหูช้างนะครับอันนี้เขาเรียกว่าตำนานตัดลุงนะครับพระตัดลุงนะครับโอ้โหแค่วาดใส่ลุงลุงยังขาดพี่คิดดูแล้วกันนะครับตำนานเลยนะนี่อีกหนึ่งองค์กับพี่นะบ้านนี้เขาเก็บพระแบบโอ้พี่ดูดิ มันเป็นไหนไหมมันเป็นรอยบิดร่องรอยแอ่นแบบธรรมชาตินะอันนี้เขาเรียกว่าท่ากระดานหูช้างครับพี่กาญจนบุรีนะ ไม่ค่อยเจอแล้วนะครับเดี๋ยวนี้นะดูดิดันเป็นเม็ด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 โอ้โหคราบพระพระนี่เขาใช้คำว่าสวยนะ คือบางทีได้มาอย่างเงี้ยพี่นะครับนะเราก็เก็บไว้ศึกษาเนาะแต่อันนี้คือได้รอบเช้าพี่ราคาก็ไม่แรงครับพี่รอบเช้าเป็นราคาโปรโมชั่นพี่ๆก็น่าจะรู้นะครับรอบเช้าเป็นราคาโปรโมชั่นของเรานะครับในราคาที่แบบย่อมเยาองค์นี้ขอห้าร้อยบาทนะครับใครไวใครได้นะ ขอห้าร้อยบาทนะครับเป็นพระท่ากระดานหูช้างครับพี่กาญจนบุรีดูคาบเลย สุดจริงพี่นะครับพระมันจะอิดแบะแอนบิดอะไรเงี้ยก็เป็นร่องรอยธรรมชาติครับพี่ นะครับตำนานพระตัดรุ้งนะครับท่ากระดานหูช้างนะครับห้าร้อยบาทนะครับเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆใดสนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงเข้ามาเอาผมได้เลยใครไวใครได้ไม่มีดึงไม่มียืดเยื้อครับพี่ปิดก่อนได้ก่อนปิดก่อนได้เปรียบนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ